คุณกำลังรับชมไทยบันเทิงครับเกาะติดภารกิจค้นหาเรือไททันใต้ท้องทะเลผู้เชี่ยวชาญระดมสมองหาวิธีกู้เรือไททันสู่ผิวน้ำเผยโอกาสทำสำเร็จมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น การกู้เรือดำน้ำไททันที่สูญหายระหว่างดำลงไปสู่จุดชมซากเรือไททานิกไม่เพียงจะมีปัญหาเรื่องการค้นหาตำแหน่งเท่านั้นแต่ยังมีปัญหาเรื่องของการนำเรือขึ้นสู่ผิวน้ำอีกด้วยเจ้าหน้าที่ทางการจากทั้งสหรัฐและแคนาดากำลังร่วมมือกันในการค้นหาเรือดำน้ำไททันที่ขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาในระหว่างดำลงสู่ก้นทะเลเพื่อชมซากเรือไททานิกที่ความลึกราว สามพันแปดร้อย เมตรอย่างเร่งด่วนเนื่องจากปัญหาสำคัญคือปริมาณออกซิเจนในเรือที่กำลังจะหมดขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าเหตุใดเรือดำน้ำไททันจึงขาดการติดต่อกับเรือพี่เลี้ยงซึ่งคอยดูแลอยู่บนผิวน้ำอย่างไรก็ตามทีมค้นหายังไม่หมดหวังและกำลังเร่งมือค้นหาหลังจากจับสัญญาณได้ว่าเกิดเสียงดังใต้น้ำซึ่งทิ้งช่วงทุก สามสิบ นาทีโดยได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เชี่ยวชาญทางทะเลจากทั่วโลกขณะนี้บรรดาผู้เชี่ยวชาญหลายคนมีความเห็นว่าถ้าหากเรือดำน้ำไททันยังคงอยู่ในสภาพปกติใต้ทะเลก็มีหนทางเดียวที่จะช่วยกู้เรือขึ้นมาได้ซึ่งก็คือการลากหรือดึงเรือขึ้นสู่ผิวน้ำวิธีการหนึ่งที่อาจนำมาใช้ได้ก็คือการดึงเรือไททันขึ้นมาโดยใช้ระบบ Fly Away Deep Ocean Salvage System ซึ่งเป็นระบบดึงและยกวัตถุที่มีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากด้วยสายเคเบิลและกว้านสามารถใช้ยกวัตถุที่มีน้ำหนักสูงสุดได้ หกหมื่น ปอนด์ราว สามสิบ ตันส่วนเรือไททันมีน้ำหนักประมาณ สองหมื่นสามพัน ปอนด์ราว สิบเอ็ดจุดห้า ตันวิธีที่สองคือใช้ระบบยานดำน้ำบังคับระยะไกล ซี ยู อาร์ วี ยี่สิบเอ็ด ของกองทัพสหรัฐซึ่งสามารถลงลึกไปถึง สองหมื่น ฟุตหรือมากกว่า หกพัน เมตรใต้ทะเลแต่มีข้อจำกัดคือรับน้ำหนักได้เพียง สี่พัน ปอนด์ราว หนึ่งจุดแปด ตันจึงเป็นไปได้ยากที่จะดึงเรือไททันขึ้นมาได้อย่างไรก็ตามทางกองทัพสหรัฐแถลงเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่ามีแผนจะใช้งานร่วมกับระบบ Flyaway Ocean Salvage System ในการกู้เรือแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีปัญหาอยู่ดีว่าจะหาทางลงไปติดตั้งสายลากจูงกับตัวเรือไททันได้อย่างไรที่ความลึกหลายพันเมตรใต้ทะเลทางออกอาจมาจากฝรั่งเศสโดยรัฐบาลฝรั่งเศสแถลงเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่ากำลังส่งเรืออาตาลองไปยังพื้นที่ค้นหาพร้อมกับหุ่นยนต์วิกเตอร์ หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ซึ่งสามารถลงไปปฏิบัติการใต้ทะเลได้ลึกถึงเกือบ หกพัน เมตร โฟติส พากูลาโทส วิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อเรือและยานพาหนะทางน้ำให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว Wall Street Journal ว่าต่อให้เจอเรือที่ก้นสมุทรก็อาจไม่มีเวลามากพอที่จะช่วยเหลือผู้โดยสารและลูกเรือของเรือไททันได้อย่างปลอดภัย เขาให้ความเห็นว่าทีมกู้ภัยจะต้องมีเรือที่สามารถหย่อนสายเคเบิลลงไปดึงเรือไททันขึ้นมาหรือต้องมีอุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายมือจับเพื่อยึดเกาะเรือแล้วดึงขึ้นสู่ผิวน้ำแต่ถึงแม้จะเจอเรือไททันทีมกู้ภัยก็อาจไม่มีเวลามากพอที่จะช่วยดึงสู่ผิวน้ำเพราะปริมาณออกซิเจนในเรือที่เหลืออยู่อาจมีไม่มากพอ เขาย้ำว่าทีมกู้ภัยมีโอกาสอย่างมากที่สุดเพียงครั้งเดียวที่จะกู้เรือไททันได้สำเร็จด้านเดวิดมาเคสอดีตนาวาเอกจากนาวิกโยธินกองทัพสหรัฐให้ความเห็นว่าโอกาสที่คนในเรือไททันจะรอดชีวิตในครั้งนี้มีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเขานั้นยังมีความหวังแต่ก็อยากจะให้ทางครอบครัวของผู้โดยสารและลูกเรือเผื่อใจไว้สำหรับข่าวร้ายด้วยด้านผู้เชี่ยวชาญไทยชี้ภารกิจค้นหาไททันเหมือนปิดตาคลำตามเสียง พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านเรือดำน้ำเหตุใดภารกิจค้นหากู้ภัยไททันถึงได้ยากมากถึงขั้นที่ใช้คำว่าเหมือนหลับตาแล้วคลำหาเสียงเลยทีเดียวพูดคุยกับนาวาโทสุระบรรจงจิตว่าทำไมภารกิจค้นหายานดำน้ำไททันถึงยากมากโดยนาวาโทสุระบอกว่าในความลึกระดับนี้ที่ยานลงไปถือว่าลึกมากเพราะตามปกติแล้วยานกู้ภัยทั่วไปจะลงไปได้แค่ ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตรส่วนยานไร้คนขับจะลงไปได้ราว หนึ่งพัน เมตรส่วนยานที่จะลงไปได้เกือบ สี่พัน เมตรต้องเป็นยานเฉพาะที่น่าสังเกตคือนาวาโทสุระบอกว่าตัวยานใช้คอมโพสิตไฟเบอร์มาประกอบเป็นตัวยานซึ่งเป็นวัสดุที่ใหม่ไม่เหมือนเรือดำน้ำทั่วไปที่ใช้โลหะหนักเพื่อรับแรงดันจากภายนอกแต่ทางบริษัทก็ชี้ว่ามีเทคโนโลยีตัวอื่นที่เข้ามาช่วยในเรื่องแรงดันจากภายนอกแล้วและยานก็เคยดำลงไปหลายครั้งแล้วส่วนความยากในภารกิจค้นหาครั้งนี้มีสองส่วนคือความห่างจากชายฝั่งและความลึกซึ่งความลึกในระดับนั้นจะไม่มีแสงสว่างจากข้างบนส่องถึงข้างล่างจะมืดสนิทไม่มีอุปกรณ์ช่วยในการค้นหานอกจากโซน่าหรือคลื่นเสียงดังนั้นในเวลานี้จึงเหมือนการหลับตาและฟังเสียงหา เมื่อทีมข่าวตั้งคำถามว่าการที่ยานหายไปเช่นนี้น่าจะเกิดจากอะไรนาวาโทสุระมองว่าก็อาจจะเกิดจากยานมีปัญหาแค่อุปกรณ์ขัดข้องอย่างเครื่องมือสื่อสารหรือว่ายานอาจจะสูญเสียพลังงานแต่ยานลักษณะนี้ก็มักจะมีอุปกรณ์ฉุกเฉินอยู่เช่นการมีน้ำหนักถ่วงที่ปลดออกได้ในกรณีฉุกเฉินเพื่อให้ยานลอยกลับขึ้นมาบนพื้นน้ำได้ดังนั้นในตอนนี้ทีมกู้ภัยไม่ได้หาแค่ในน้ำเท่านั้นแต่ยังค้นหาเหนือผิวน้ำด้วยนาวาโทสุระกล่าวว่าโดยทั่วๆไปแล้วลักษณะของยานใต้น้ำประเภทนี้ก็จะมีมาตรการหรืออุปกรณ์ฉุกเฉินอยู่เช่นการมีน้ำหนักถ่วงที่สามารถปลดออกได้ในกรณีฉุกเฉินเพื่อที่จะให้ตัวยานเบาลงและลอยกลับขึ้นมาบนผิวน้ำได้ซึ่งทั้งหน่วยที่ค้นหาอยู่ทั้งหน่วยยามฝั่งสหรัฐหรือแคนาดาตอนนี้ก็ทำการค้นหาทั้งในส่วนของใต้น้ำและบนผิวน้ำเผื่อในกรณีที่ยานสามารถขึ้นมาได้ด้วยตัวเองแต่อาจจะไม่มีพลังงานไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้ ส่วนล่าสุดในเวลานี้มีรายงานว่าได้ยินเสียงจากใต้น้ำนาวาโทสุระบอกว่าขั้นตอนการกู้ภัยต่อจากนี้คือการหาเสียงให้ได้อย่างเดียวเลยเพราะเสียงจะช่วยตีกรอบพื้นที่ค้นหาที่กว้างใหญ่มหาศาลให้แคบลงมาลักษณะของเสียงที่ได้ยินถ้าดูตามข่าวจะเป็นเหมือนกับเสียงเคาะอาจเป็นไปได้ว่าเป็นความพยายามส่งสัญญาณของคนที่อยู่ในยานซึ่งขั้นตอนต่อไปก็ต้องพยายามหาว่าที่มาของเสียงมาจากบริเวณใดและไปเน้นการค้นหาบริเวณนั้นเพราะอย่างที่เราพูดถึงตอนแรกว่าถ้าเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยมันก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรแต่ถ้ามีเสียงที่คิดว่ามาจากยานถ้าพยายามหาที่มาของเสียงก็ไปตั้งต้นหาบริเวณนั้นก็จะจำกัดพื้นที่ค้นหาได้นาวาโทสุระกล่าวในขณะที่นายฟิลิปเป้เอเพลบอมนักขับเรือดำน้ำชาวสวิสระบุว่าวิธีการที่จะช่วยประหยัดออกซิเจนขณะอยู่ในยานพาหนะใต้น้ำคือต้องมีสติเพราะหากเกิดความเครียดขึ้นร่างกายจะใช้ออกซิเจนเพิ่มขึ้นอีก สองถึงสาม เท่าขณะที่ปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งออกมาพร้อมกับลมหายใจจะเพิ่มขึ้นนอกจากนี้แคลเซียมคาร์บอเนตยังเป็นสิ่งจำเป็นในการเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กลับไปเป็นก๊าซออกซิเจนซึ่งหากสารประกอบในส่วนนี้หมดไปก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่น่ากังวลเช่นกันทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การค้นหาเรือดำน้ำไททันที่ดำลงไปชมซากเรือไททานิกขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ